มากินมื้อเช้ากับเราด้วยกันจ้า นี่ใส่แฮม แฮมหมูไปสองแผ่นนะคะ แล้วก็ตับไก่ แล้วก็ผักตามใจชอบเลย นี่จะใส่ผักสลัด เพราะมันมีหลายชนิดอยู่ในซองเดียว โรยพริกไปด้วย เมื่อกี้นี้ใส่น้ำส้มสายชูไปแล้วเนาะมันหมดแล้ว นี่ใช้น้ำส้มสายชูตัวนี้ หมดแล้วทุกคน มีอยู่นิดเดียวเดี๋ยวต้องไปหาซื้อเพิ่ม พร้อมกับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะ ถ้าในข้าวต้มเนี่ย นี่ กระเทียมเจียว เอ้ยไม่ใช่หอมเจียว มันเป็นหอมเจียวสำเร็จรูปนะ นี่ค่ะ ไป ได้แล้วหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยเน้นๆใส่ไข่สองฟอง ไปกันค่ะ เช้าๆกันทุกคน วันนี้แสงแดดดีดีมาก แสงแดดดีดี เดี๋ยวก่อนที่มันจะหกนะทุกคน ตั้งก่อน น่ากินไหมเอ่ย แฮมสองแผ่น แฮมนี้เขาลมควันมาเรียบร้อยแล้วนะ มันหอม พอนี้ใส่ไปในข้าวต้มของนี่คือหอมหอม กลิ่นหอมเลยเลย เช้านี้แสงดี แสงธรรมชาติ ขอถ่ายวิดีโอเก็บไว้เลย ปกติแล้วแสงมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกวันนะคะ วันนี้แสงดีจริง ไม่ต้องใช้ไฟเพิ่มอะทุกคน นี่ไฟจากธรรมชาติ หลอดไฟนี่ก็ไม่เปิดนะ ทุกคนมองเห็นหรือเปล่า คนก่อน นี่เพิ่งได้แฮมตัวนี้มา อร่อยมาก กลิ่นของแฮมมันอยู่ในอาหารของนี้หมดเลย อร่อยอร่อย แล้วก็ผักสลัดที่นี่เลือกนี่เลือกผักสลัดที่มันมีหลายชนิดอยู่ในซองเดียวกัน อืม อร่อยมาก ทุกคนลองไปทำดูนะ ใช้แฮมที่เขาลมควันมาแล้วจะกลิ่นหอมมาก อากาศหนาวอยากกินอะไรอุ่นๆ เกือบอาทิตย์แล้วนะเนี่ย ร้อน น้ำตาไหล แฮมแฮม อร่อย กรึบกรึบ ยังไม่เผ็ดอ่ะ ขอนิดนึง อืม ลืมใส่น้ำเต้าเจี้ยว นี่ก็ไม่รู้ทำไมว่าต้องใส่น้ำเต้าเจี้ยว นี่ว่าถ้าใส่น้ำเต้าเจี้ยวแล้วมันเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมเยอะ นี่ขัดใจมากเลยเวลากิน ก๋วยเตี๋ยวหรือกิน ข้าวต้ม อะไรที่มันเป็นเมนู เมนูซุปอะนะ ไม่มีถ้วยทุกคน ไม่มีถ้วยเหมือนที่บ้าน ที่บ้านเราจะมีถ้วยก๋วยเตี๋ยวเนาะ ถ้วยก้นลึกขึ้นไปแบบเนี้ย ที่นี่ไม่มี ไม่ใช่ไม่มีขายนะ มีขายแต่ไม่ได้ซื้อไม่ซื้อ อร่อย อร่อยขึ้นมาก นี่ใช้ข้าวหอมมะลิในการทำข้าวต้มวันนี้ อีกไม่กี่วันโรงเรียนจะปิดแล้วค่ะทุกคน คริสต์มาสละ ที่บ้านยังไม่จัดอะไรสักอย่างเลย ยังไม่ทำความสะอาด ยังไม่เอาของมาตกแต่งอะไรเลยนะ วันที่สิบเก้านี้ก็โรงเรียนปิดละ วันสุดท้ายไปโรงเรียน ตอนแรกนี่คิดอยากจะทำกระเทียมเจียวนะทุกคน แต่พอมาได้หอมเจียวตัวนี้นี่ก็ไม่รู้จะทำกระเทียมเจียวไว้ทำไม คือมันกรอบแล้วมันไร้มัน พอมันใส่ในอาหารหลายๆเมนูมันก็อร่อยดีเหมือนกัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีน้ำมันกระเทียมเจียว ซึ่งผัดกับอาหารมันจะกลิ่นหอมกว่า ลูกสาวตื่นแล้ว เดินละเดินละลุกขึ้นเดินละ หิมะตกได้ไม่กี่วันนะทุกคนแล้วก็มันก็หยุดยาวเลย ก่อนคริสต์มาสตกมาประมาณสองวันสามวันได้ไหม แต่ว่าท่วมเมืองเลยนะ เยอะมากนะ ตกทั้งวันเลยนะ หลังจากนั้นก็หมด ดี จะได้ไม่เปียกชื้น เดินสบายไม่ลื่น ไม่ต้องใส่เสื้อผ้าที่หนักหนักเกินไปหนักหนักเราด้วยนะ เราต้องใส่เสื้อผ้าหลายๆชั้น มื้อเย็นจะทำอะไรกินดีล่ะทุกคนนึกไม่ออก เมื่อคืนนอนคิดอยู่กับลูก อยากกินข้าวหมกไก่ไก่ทอด แต่เผอิญว่าเราไม่มีไก่ทอด เราเราไม่ได้ทำไก่ทอดเนาะ เราอยาก ไม่อยากทำไก่ทอดอะทุกคน เอา น่าจะเอาไก่ไปอบมากกว่า แล้วก็ข้าวก็จะเป็นข้าวหมกไก่ เพราะเรามีเครื่องปรุงสำเร็จรูปของโลโบเนาะคิดว่าน่าจะได้ทำอยู่ ถ้าไม่มีอะไร <laughs> มาเปลี่ยน เดี๋ยวไปเพิ่ม แต่ว่าไม่มี ไม่มีหมู เอ่อ ไม่มีแฮมแล้ว เดี๋ยวต้องใส่แฮมเพิ่มขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอของนีนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะช่วยกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ